ครับ โอ้ยเนี่ยอันนี้แรงจริงอันนี้แรงจริง
โอ้ โอ้ตีนเขาเนาะ
กะเหรี่ยงกับพม่า นี่กะเหรี่ยงฝั่งนี้ที่มันยิงมาทุ่มลงเนี่ยกะเหรี่ยง โอ้ หลายปีละ
เป็น10 ปีแล้วเนาะ
10 ปีแล้วโอ้เป็น
สาวตอนนี้ยาย80แล้วอะ
มีมาแบบว่าโดนฝั่งเราไหมครับหรือว่าไม่
โมมี
สมัยก่อนนะ
สมัยก่อนอะ
อ๋อที่พระมันลง
ไอ้อย่างก็
มันโดไซนะ
ใช่ไหม
ไอ้กระสุนยาวๆอะ เหมือนเริ่มชินแล้วค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นมาหลายปี เป็นมาเรื่อยๆ
แต่ก่อน
เกิดแล้วเนาะ
จะฮอนี่จะขึ้นมานี่เลยเนี่ยหลังคาจีนเต็ม
อ๋อ
หมดเลย ไอฮอมันจะเต็มนี่เลย
มีแหงกว่านี้
อ๋อ
แห่งวันนี้ชาวบ้านขึ้นมาอยู่บนหมดเลย
แต่ว่ามันแจ้งกันเลยนะ ออกกี่ลูกตกกี่ลูกกี่ลูกแล้วมันอันนี้มันว่า
อันนี้ไข่แจ้งนะครับผม
โอ้โห